นี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนอวดผีนะฮะ วันนี้นะฮะเรามีเรื่องราวที่เล่าขานกันมานานของตำนานเมือง ที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ เขาอาศัยอยู่ในป่า <laughs> โอเค โอเคเอาใหม่เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในป่านะฮะบ้านเขาอยู่ในเมือง วันนี้นะฮะ ไม่เนี่ยมันแปลกๆว่ะวะเดี๋ยว <laughs> เน่ฉันปวดท้องอีกแล้วอ่ะทำไงดีอะ
ไปขี้
<laughs>
เราเก็บถ้วยไข่ตุ๋นแป๊บนะกันไว้กันนะ
เก็บถ้วยเลยนะ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นเลยตอนนี้ ไม่มีไข่ตุ๋นอย่า กลับมา เน่ไม่เน่อย่าเพิ่งเก็บไข่ตุ๋นกลับมาก่อน What the fuck Stop อุ๊บ teleport
พูดหลาย
เย้มาแล้ว
เนี่ยแต่ว่ามันเข้าไม่ได้
ชิบหายละ ชิบหายละเอ้ยเอ้ย
เห็นไปก่อนเห็นไปก่อน
เลเซอร์ เยี่ยมเน่หนึ่งที
โอ้โอเค
เย้โอเคคุ้มอยู่ เน่หนึ่งทีสแปดแปดไป
อีกทีนึง
แฟลตไปเน่แฟลตไปเน่แฟลตไปเน่แฟลตไป
ไม่มี
วัดวัดนี่สุดๆแล้วเหรอ นี่สุดๆแล้วเหรอแรงสุดๆแล้วแบบเนี้ย
ไม่น่าหิวเลยตอนนี้
ไอ้เหี้ยไม่ตาย <laughs> ทำไมชีวิตผมต้องทนอยู่กับอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ครับ
อย่าอย่าอย่า Really?
Yeah
Really?
I just said that man. I have told you
Really? I mean I mean
fucking million times that
I mean I I said no. I said no because I done all of the damage. I done all of it. And then
you bro bro you know what
นี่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 
bro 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 you know what you know what I I have told you fucking million times that she always stole your kill.
no no I don't no เดียวได้เดียวได้
เดี๋ยวเลยฮะนี่ไงตัวเล็กน่ารักมันก็เฮ้ยมันกำลังตีซาร่าฆ่ามันมันกำลังตีซาร่ามันกำลังตีซาร่า
ไหนบอกว่าอัดผิดไง
สตาร์ทมืด
โอเคอย่าให้มันตีซาร่าอย่าให้มัน
สตาร์ทมืด
แล้วมันกลับมาเอาซาร่าอีกแล้ว
ตีซาร่ามันตีซาร่าซาร่าซาร่าอย่าให้ซาร่าตายอย่าให้ซาร่าตายอย่าให้ซาร่าตายปกป้องซาร่าเท่าชีวิต
อย่ามันตีซาร่านะ
มันจะตีซาร่ามันจะตีซาร่า
พวกนายก็อยู่เฝ้านิดนึงดูกัน
อยู่เฝ้าซาร่าไว้อย่าให้มันเอาซาร่าอย่าให้มันเอาซาร่า
<laughs>
อย่าให้มันเอาซาร่าของเรา
โอเคโอเคกลับแล้วซาร่าไม่เป็นไรละซาร่าไม่เป็นไร
โอเคซาร่าปลอดภัยเฮ้ยซาร่าไม่เป็นไรใช่ไหมเดี๋ยวรักษาแผลให้นะ
มามากลับไปฟาร์มล่างมากลับไปฟาร์มล่าง
ซาร่าเป็นไรเปล่า
ไปฟาร์มล่างก็ได้ฟาร์มล่างก็ได้ใครก็ได้ฟาร์ม
Of course เลือดสองเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำซาร่าไม่ซาร่า
No มาตีซาร่า
ซาร่าอุ้ยชิบหายแล้วซาร่าซาร่าซาร่า
No.
ซาร่า
แผงสีเขียวโอ้ยยัดเคกดกดไม่ได้โดนไหมผมไม่ได้ช่วยซาร่า เฮ้ยแต่ซาร่าไม่ตายนะแต่ผมตายว่ะ
โอ้โอ้
อะไรคือการเอาตัวเข้าแลกหวาดวะ Not today motherfucker This is my laser วู้ขอบคุณมาก
Not today, motherfucker.
อร่อยมากข้าวช้าง
โอ้
Laser Thank you for my
อะไรเออ
มีคนอยู่ข้างในสองคนแต่เลเซอร์ได้นะ
<laughs> I call it skill
<laughs>
Victory.
Victory.